สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราลงอุโมงค์รัชโยธินนะคะเพื่อนๆ อยู่อุโมงค์รัชโยธินจะอยู่ด้านหน้าของ SCB นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ SCB นะคะเพื่อนๆ ถ้ามองไปด้านซ้ายด้านขวานะคะ วันนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆฝนตก ตกไม่เยอะหยิมหยิมมานิดนึงค่ะ แต่ว่าก็เนี่ยค่ะทำให้เฉอะแฉะก็ต้องระวังด้วยนะคะ เรื่องถนนลื่นอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้เราลงอุโมงค์แล้วนะคะเพื่อนๆ รถในอุโมงค์ก็ปกติค่ะ ตอนนี้เขาให้ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมคะ ทางลอดใต้ทางแยกรัชโยธินนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจ้า ฝนตกลงมานิดนึงนะคะ อุโมงค์แฉะนิดนึงล้อเปียกเหยียบเข้ามา ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต้องระวังด้วย มอไซค์ที่ลงอุโมงค์ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวลื่นนะคะ เดี๋ยวมีไฟเหลืองๆออกมานะคะ เดี๋ยวจะพอขึ้นเนี่ยค่ะปลายอุโมงค์ก็สว่างสวยงามแล้วนะคะ ตกมานิดนึงเดี๋ยวก็ฟ้าใสแล้วค่ะเพื่อนๆ ว้าวมาแล้วค่ะ โอเคจ้า นี่คือปลายอุโมงค์ก็จะอยู่ที่รัชดาภิเษกนะคะ อยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะ 38 นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอเคนะคะ